สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะเดินทางไปจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับระยะทางก็ประมาณ 1,000 เกือบ 1,500 กิโลนะครับวันนี้ นี่ รถคันนี้นะครับที่ผมได้ทำขึ้นมานะ เรามาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ ติดแอร์ครับรถคันนี้ ที่ผมทำไว้ ก็จะมี ถังน้ำแข็งด้วยนะครับ มีเซิร์ฟ เนี่ยจะเอาไปลงทะเลนะครับ หรือไปเที่ยวด้วยนะ จักรยานก็มีนะครับ นี่ครับประมาณเนี้ย เรามา จะไปเที่ยวกันนะ โดยรถคันนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยนะครับ ว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมง แล้วเราจะไปจอดแวะเที่ยวตรงไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับ นี่ก็เลขไมล์นะครับเลขไมล์ตอนนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย วันนี้ผมจะเดินทางคนเดียวนะครับ ไปเที่ยว โอเคครับตอนนี้ก็ ล้อหมุนแล้วครับ เดินทางกันเลยนะครับ อำเภอปทุมราชอีก49กิโลเมตรนะครับตอนนี้ผมอยู่ในอำเภอชานุมานนะ กำลังเดินทางเข้าตัวเมืองอำนาจเจริญนะครับ ตอนนี้ ก็ ระยะทางจากนี่ไปอำนาจเจริญก็จะประมาณ 60-70 กิโลนะครับ ตอนนี้ก็ถึง จังหวัดอำนาจเจริญแล้วนะครับ นี่ก็ระยะทางนะครับเหลืออีก 1,365 กิโลเมตร ตั้ง GPS ไปแบบนี้นะครับ เส้นนี้ถนนสวยนะครับ จากยะโสไปสุวรรณภูมิ ทางก็ดีนะครับเส้นนี้ เดินทางกันต่อนะครับ อีกยาวไกลนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงปั๊มนะครับ จอดปั๊มก่อนนะ ปั๊มนี้ก็คือปั๊ม สุวรรณภูมินะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ก็จะเข้าไปเซเว่นนะครับ หาอะไรกินก่อน เดินทางมาไกลละ ตอนนี้ถึงสุวรรณภูมินะครับ ออกจากสุวรรณภูมิแล้ว ทางเส้นนี้ก็สวยงาม อยู่นะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 16:14 น.เดินทางกันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ค่ำแล้ว ไฟกำลังสลัวสลัวเลย ตอนนี้น่าจะถึงประทายนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงโคราชนะครับ เลยมาแล้ว ทางเส้นนี้ก็ เหลืออยู่900กว่ากิโลนะ เดินทางกันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ทางยกระดับนะครับ อยู่ที่โคราชนะ ทางเส้นนี้ก็สวยนะ ทางใหม่ มันจะมีอุโมงค์เหล็กนี่เลยครับ ว้าว โอเคครับ ตอนนี้ก็ มาพัก กินข้าวแล้ว ตอนนี้ก็ เหลืออีก900กว่าโลนะครับ ไม่ไหวครับ ง่วงนอนแล้ว เวลา4 ทุ่ม ขออนุญาตนอนก่อนนะครับ ปั๊มปตทแห่งใหม่ ทางเข้ากรุงเทพ ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับ ตี 5:20เดินทางต่อนะ อยู่ปั๊ม แห่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกรุงเทพแล้วนะครับ เนี่ยวงแหวน รอบนอก เส้นไปบางบัวทองนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ในปั๊มพีทีนะครับ เส้นกาญจนาภิเษก กรุงเทพ ข้าวกันครับข้าวราดแกง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับ เนี่ย โดยระยะทาง 724 กิโลเมตร ตอนนี้ก็ผมจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ย โอเคครับ แวะเข้าห้องน้ำ มีอาหารนี่กินด้วยนะตรงเนี้ย ตอนนี้ก็จะกำลังเลี้ยวไปเพชรบุรีนะครับ ลงภาคใต้กัน เส้นทางก็สวย เข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีแล้ว ตอนนี้นะครับ ผมก็มาถึงที่ชะอำนะ อันนี้คือชะอำนะครับ มานี่แล้วถึงแล้ว กับรถคันนี้ ซึ่งไปจอดนอนที่ไหนก็ได้นะ ทะเลนะครับ ทะเล ทะเล แต่แดดร้อน ร้อนโคตรเลย นี่ครับชายหาด แดดร้อน
หวยออก หวยออก
แดดแรง แดดแรงมาก แดดโคตรแรงเลย ตรงนั้นก็จะมีเรือนะ มีเรือด้วย มีม้าด้วย หาดชะอำนะครับ ตรงนี้หาดชะอำเส้นเลียบ หาดนะ ถนนเส้นเลียบหาดตรงนี้ ไม่รู้เขาหาอะไรก็เข้าลงไปดูนะ นี่เหรอ อะไรวะเนี่ย ปลา ปลาอะไรครับ
ปลาช่อนทะเล
อ๋อ มันขึ้นมาเองเหรอครับ
จ่าน้ำเสีย น้ำเสีย น้ำเสีย
กระปู ปลา เข้ามาเก็บ แมงกะพรุนก็มีนะ เก็บเอาไปทำอะไรครับ
ลิ้นหมา
ปลาลิ้นหมา
ไปลอกตากแดด
ล่อตากแดดอีกที
ตากแดด แล้วก็เอาไปทอด
อืม
เอาไปทอดมันกินได้นะเนื้อตัวมันเล็กไม่ใช่เอา
แมงกะพรุนก็ได้ใช่ไหมครับ
มันทนกินไม่เป็นแต่ตกคนทำเป็น
ผมเห็นมันอยู่นั่นตัวหนึ่ง
เออตกคนทำเป็น อันนี้ปลาลิ้นหมาตัวเล็ก
ตัวไอ้ตัวยาวๆน้ำปลาอะไร
ฮะ
ตัวยาวๆตรงนั้นเห็น
โอ้มันมีพวกหมูบ้างปลาไหลบ้างอะเป็นปลาไหลทะเลนะ
อืม
มันมียาวๆสั้นๆแบบนี้นะ
อืมครับอันนั้นกินได้เหมือนกัน
ไม่เคยอ่ะ เอาที่ว่าเคยกินได้อ่ะจะเอา
เอาแต่เคยกินได้ครับ
เออ
ปลาช่อนทะเลเขาบอก
อืม อันนี้ตัวมันเล็กเขาเอากันอ่ะ นี่ว่าเหลาแค่มือเดียว
อืม
น้ำหนัง
มันเพิ่งตายก็มี
เด้
เดินไปเห็นตัวเพิ่งตายก็มี โอ้ครับตรงนี้ที่ดิน1 ไร่เขาขาย17 ล้านดูสิครับ อือหือ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับผมก็ไม่เคยเห็นราคาที่ดินจะแพงขนาดนี้ นี่ครับ
เดินรอบๆดูนี่
อันนี้ยาเขาปลูกป่ะ
เออนี่ยานี่ปลูกเบิดไป10,000 กว่าบาท ซื้อมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอะนะ
อ่ะ
ปลูกรดน้ำ บาท แต่ไผกางเต็นท์นี่
150
50
ประจวบ กุยบุรีป่ะ
เออดูเลยมารีวิวด้วยล่ะ
รีวิวอยู่นี่เลยนะเฮ็ดคลิปลง
เออ <laughs> มันมองนี้เลย น้ำเย็นสบาย เรือวันนี้พาย
เรื่องนี้เรียนฟรี
เออ
ในงในอัน30 บาท
เออนั่นบาท
<laughs>
วันนี้เอาก็สิได้ค่าอาหารค่ากาแฟ เกียนมาเถื่อเจอก่อนบ่เจอข่อย
โอ้น้ำเย็นเนาะ
รีวิวมัน เอาลงช่อง YouTube
เออ
ชาวบ้านแถวนี้คือบ้านเฮามาเล่นนั่น
โอ้น้ำ ตัวนี้น้ำไหล
วันนี้น้องชายมันก็มองเห็นว่าเฮ้ย มาเสามาเฮ็ดแคมป์บ่ เมื่อกี้มันมีใครคิดเฮ็ดเนาะ
เออ ยามคืนกับไฟแสงสว่างเต็มเลย
เออ
เห็นบ่
แม่น
นี่ได้ๆจุดนี้นะ
มันก็ไหลแห้งเด้อ
เออ มันปลอดภัยได้แบบนี้
เออ
แต่เรายังอยากเล่นเลยตอนนี้
<laughs> โอ้ยโดดเข้าไปหันกันเย็นจ้าวๆแล้ว เป็นหมู่ มันเห็ดมันสิเห็ดคือกัน
อืม
แต่ข้อเสียมันคืออย่างหนึ่ง มันได้แต่หม้องนี้
อืม
เห็นบ่
อืมแม่น
แต่พระเจ้าจะอันนี้จะได้อ้อมหมดเลยนะ ได้น้ำหมดเลยในพื้นที่ตรงเนี้ย
เออ หญ้านี่ก็ปลูกใหม่ปลูกเองหมดเลย
เออปลูกเอง มันก็เป็นหมื่นกัน
อันนั้นหม้องจอดรถ
เพราะมองแต่รถร้ายนะครับมันก็ได้เนาะ ทางพุ่นเป็นจั่งใดทางนี้คือกัน ไอ้ไม้ไผ่นี่ก็ มันบ่ได้งามคือจั่งซี้เดะนี่ จ้างคนมาตัด แต่ถ้าเรามีหลักแนวความคิดในหัวเราน่ะ ได้เบิด ก็เลยเอาตัวดิน ส่วนใหญ่เขาก็มากางเต็นท์กันนั่นแหละกับน้ำแต่เห็นบ่
อืม
มันสโลปลงแต่ทางเทิงน่ะมันคือมันสูง <coughs> มันบ่ได้รับน้ำ
อันนี้เป็นหม้องกางเต็นท์หมดเลย
เออแม่นเบิด จอดรถ กางเต็นท์ มื้อคอนเสิร์ตนั่นคนเต็ม
ตอนนี้ก็อยู่ในปั๊มนะครับ ตอนนี้จุดที่เราอยู่ก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลย เหลืออีก386กิโล ครับตอนนี้ผมก็ไม่ไหวนะ เนี่ย ผมอยู่ในปั๊ม แห่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ง่วงนอนแล้ว ก็เลยมาจอดนอนอาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับ ในปั๊มมันจะมีที่อาบน้ำนะครับมีฝักบัวให้เราอาบด้วย แต่ผมอาบเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเข้ามานอนข้างในนี้นะครับมันอาจจะมืดหน่อย โอเค ผมก็จะนอนแบบนี้ วันนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะครับเปิดแต่พัดลมน่าจะพอแล้วอากาศมันไม่ ร้อนมากนะครับ ก็จะประมาณนี้ล็อกไว้ นอนกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกที โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วครับเห็นไหมครับผมอยู่ตรงนี้ริมทะเลเลยนะ นี่ ติดกับสงขลานะครับผมอยู่ตรงนี้ นี่ ประเทศไทยก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ที่ที่ผมอยู่ประมาณนี้ 1,400 กว่าโลนะที่มา ผมอยู่ในปั๊มนะครับปั๊มแห่งหนึ่ง ปั๊มปตท.นะครับ เดี๋ยวไปดูริมทะเลกันนะ ตรงนี้มีกังหันลมด้วยนะครับ แดดร้อนมาก ตอนนี้ผมก็มาอยู่ริมทะเลนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวัดแห่งหนึ่งนะ โอ้นี่ครับ นี่ก็รถนอนเรานะ ตรงนี้ตรงก็เป็นริมทะเลนะครับจะมีกังหันลมด้วยนะ ตรงนั้นมีเรือ ด้วย กังหันลมก็มี แต่ตอนนี้ร้อนร้อนซะเหลือเกินนะครับ ร้อนมาก แดด โคตรร้อนเลย นี่ทะเลอ่าวไทย เฮ้ย ตรงนี้มีเรือนะครับ เรือ ประมง เรือหาปลา ใช้เครื่อง ไอ้นี่ด้วยนะ เครื่อง ดูใบพัดใหญ่มาก เครื่องคูโบต้าหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เป็นเครื่องคูโบต้าไม่รู้ว่ากี่แรงนะครับ เรือประมง อันนี้ก็นครศรีธรรมราช71 กิโล ตรงนี้มีกังหันลมด้วยนะครับ กังหันลมเยอะมาก อยู่นี่ นครศรีธรรมราช นี่รถบ้านเรานะ มาได้ทุกที่ครับ นอนได้ทุกที่ด้วย